ข้าวไปจับปลาค่ะพี่ต้นข้าวเนี่ย
ปลาไหลปลาไหลบ่นั่น
ว้าว
ดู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 
พี่ต้นข้าว พี่ต้นข้าวจะจับยังไงคะ เอา <laughs> ลงไปก็เดินไม่ได้เลยเห็นไหมบอกแล้ว ดูพี่ลูก ลงไปก็เดินไม่ได้เห็นไหมล่ะน่ะ โอ้ย หนูจะจับปลาอะไรลูก ปลาปกติก็คือปลาอะไรวะ
ไปเผาถิ่มเศร้า
ปลาหมอ
ผมมันเงินหลาย
ปลาหมอ
โอ้ยดูใหญ่มากเลยปลา ดูว่าพี่ต้นข้าวจะจับได้กี่ตัว
เฮ้ยพ่อจับตัวนั้นอยู่
ดูนะว่าพี่ต้นข้าวจับปลาได้กี่ตัว เอาแล้วลงไปแล้วก็นั่งน่ะดูสิ บอกแล้วว่ามันเดินไม่ได้
ปลาลของด้วงเหมือนเราละเอียนมีอยู่ฝั่ง
น่าจับเหมือพ่อสิไป
โอ้จับปลามันเสียถุงเที่ยงเลยสิบายเลย
เนาะ บ่ไปดอกหาพ่อ พ่อ
ก็เราทำแบบนี้เหรอ ไหน ดูใครบอกให้มันลงไปดู ลงไปแล้วกลัวปะ เป็นยังไงร้องไห้แล้วกิ๊กกิ๊ดแล้ว เมื่อกี้อย่าลงไปร้องไห้ลงไปถึงก็เอ๊ะ เป็นยังไง
นี่ปลาเอาให้พ่อจับเอา
เอาแล้วกลัวปลาดูสิ
อย่าร้องสิลูก
หยุดร้องหน่อยไม่ไปหมดเก่ง
บอกแล้วว่าลงไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้
มาอันนี้แม่ป้อนพ่อป้อนมา
อยากลงไปจับปลา
ยานท่อหายไปนั่นบ่
มาเร็วๆแม่ป้อนเขาครับปูตายเร็ว
พี่ต้นข้าวมาจับปลาค่ะวันนี้ เอ้า ปลาทำหน้าพี่ต้นข้าวเลอะหมดเลย ว้าวว้าวว้าว ปุ้ง
จับปลาดุกปลาดุก
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อจับมันหมดแล้ว
แล้วลงไปเนี่ยมันสกปรกมันก็ต้องสกปรกสิลูก
ดึงน้ำด้วยไปดึงน้ำด้วยนะ
รถถวันบ่ท่านรถถวันเหรอวะ
ไหนคะ
นู่นนู่นนู่น
อ๋อนึกว่าคันนู่น
รถถวันเหรอท่าน
แต่มีเนื้อมาเสร็จเจ้าพ่ออยู่ปีสาบ่ล่ะ
เขาถือมาเสียดีพอเนี่ย
นี่เอาทุกอย่าง
น่ะบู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 ดูสิก็จะสุกนะออก ตุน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  เอาน้ำออกเอาน้ำออกค่ะ พี่ต้นข้าวได้อะไรไหมคะพี่ต้นข้าว โอ้ยปลาไหลใหญ่มากเลยดูสินู่น ไม่ได้ ปลาเยอะมาก ปลาไหลเยอะมาก ต้นข้าวเราไปจับปลาเดินไม่ได้ค่ะติด พี่ต้นข้าวติดอยู่นั่งอยู่กับที่เลยค่ะ หน้าอยู่กับที่เลยค่ะพี่ต้นข้าวเนี่ย มาโถ พี่ต้นข้าวก็นั่งอยู่กับที่เลยครับ เขาได้ปลาหน้าปลา มาย่างกิน มาหลายคนค่ะมาเยอะมากเลย จับปลา พี่ต้นข้าวจะขึ้นมาหรือยังคะ ขึ้นมายัง จะขึ้นมาหรือยังพี่ พี่ก็ขึ้นมาสิ พี่ก็ขึ้นมาจี bye bye ก่อนพี่ bye bye ค่ะ ลงไปแล้วกลัวพี่กลัวสกปรก แล้วจะลงไปทำไมก็ไม่รู้ เอออยากลง ลงแล้วก็เดินไม่ได้นั่งอยู่ แหบปากด้วยปลาแต่เห็นปลาก็ร้องไห้ <laughs> เดี๋ยวเขาจะทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะ ไม่เอาขึ้นรถนะแบบนี้เนี่ย ไม่มีใครเอาขึ้นรถเด้อเนี่ย สกปรก พ่อมาหาหนูหน่อยหนูกลัว เอามันขึ้นมาเลยพ่อ เอามันขึ้นมาเลยไปล้างตัวในนาน่ะ ดู เมื่อกี้ลืมถ่ายคลิปตอนมาอย่าลงเมื่อกี้ ตอนอย่าลงนี่ร้องให้แงวงแงว ลงมาถึง บ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ต้นข้าวด้วยนะคะ ร้องไห้ใหญ่เลย